หมดแล้ว
อ่าไหนลองเดินซูมออกไปให้มันดู ว่ามีชุดมีชุดอะไรมั่ง present
เต็มปาก
ไม่ต้อง present ก็ได้
ที่นี่ร้านตระการตานะคะ ก็จะมี เสื้อผ้าจะเป็นมากมายหลายแนวมาก นี่ก็จะเป็นชุดแนวออกแนว gala dinner เป็นชุด ราตรีสีแดง มีริมเพชร อันนี้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ย่านนี้ เป็นย่านที่นักศึกษาชอบมากเสื้อผ้าแฟชั่นแบบนี้ นี่ก็เป็นสินค้ามือหนึ่งล้วนๆ เมื่อก่อนจะร้านตระการตาจะขายเป็นขายส่งเสื้อผ้ามือสอง ตอนนี้มาเป็นขายส่งเสื้อผ้ามือหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมีกระเป๋า กระเป๋าเป็นหนังแท้ค่ะคัดมา แล้วก็อันนี้ เป็นกระเป๋าลายเสือ มีใบนี้น่ารักมาก เพิ่งมีมาใหม่ อันนี้สีชมพู เป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็เสื้อผ้า เป็นผ้าซีฟองมีมีมีทุกแนวทุกไซส์ค่ะ ลายลูกไม้เสื้อผ้าลูกไม้จะสวยมาก ต้องมาเลือกมาลอง แล้วก็ที่ร้านนี้ก็จะมีสินค้ามือสอง ยังเป็นคงคอนเซปต์เดิมขายส่งเสื้อผ้ามือสอง อันนี้จะเป็นยกมัด มีกางเกง แล้วก็กางเกงยีนขาสั้น เสื้อผ้ากางเกงยีนขาสั้น อันนี้เป็นเสื้อผ้าใส่เล่นของวัยรุ่น มีขายอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆ ขายตุ้มหู เครื่องประดับ นี่ค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่น ตามกระแสนิดนึง เป็นเสื้อผ้าซีโทร ถุงน่องก็มีค่ะ แล้วก็มีกำลงกำไลตุ้มหูนาฬิกาสร้อย แล้วก็มี โอ้บิกินี่ จะมีแจมแจมมา เผื่อใครสนใจ อันนี้เครื่องประดับ มีแนววินเทจนะคะ เป็นเสื้อผ้า อันนี้จะขายไม่แพงค่ะ ตัวละร้อย เป็นเสื้อวินเทจ กระโปรงทรงวินเทจ ทรงยาว มีเสื้อ เสื้อกั๊กยีนใส่คลุม แล้วก็มุมนี้จะเป็นเสื้อผ้ามือสอง ที่คัดเกรดมานะคะ ก็ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว ยังไม่มีเวลาไปคัดของเลย นี่แจ็คเก็ตสูทเหลือน้อยเช่นกัน จบละอ๋อแมวใครเนี่ย พี่กุมาชอบแมวใช่ไหมเหมียวเหมียว